โอ้ย อย่างนิ่ม ให้ทายซิปืนอะไรทุกคน โอ้โห นี่ สวัสดีครับ ผมมิกซักเกอร์นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับ Call of Duty นะครับผม นี่รับปืนนี้ก็คือ M4 นะครับผม ซึ่งเราติด สโคป8 โอเค นี่คือชุดแต่ง ดูประมาณนี้เลยครับผม ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ผมก็แต่งประมาณนี้ดูเอานะครับผม เป็นแนวทาง นี่ ขาดไม่ได้เลย สโคป โอเค ชุดที่ผมมีก็ประมาณนี้ ไป เริ่มเลย พร้อมนะครับผม ทีมผมนี่ มีแต่ตัวตึงๆนะครับผม โอ้โห ฝั่งนั้นก็ตึงเหมือนกัน นี่ครับ ปืนที่ผมจะใช้ เห็นอย่างนี้มันซูมไวมากเลยนะทุกคน โอเค ไปดูปืน เอ้ย มันเท่ในขนาดนี้น้องๆเฮ้ย โอ้ ใครปาวะ มองไม่เห็นเลยเนี่ย มืดตึ๊บ อุ้ย เขายิงกันแล้ว โอ้โห ยังนิ่ง โอ้โห โอ้โห อุ้ย เพื่อนล้ม ข้างหน้า อุ้ย มันมีสอง อุ้ย สามเลย ไหวไหมเนี่ย โอ้โห ล่วงครับผม จังหวะนี้เราไม่ไหวนะครับผม อย่างตึงอะน้องๆ ไป พร้อมลุย อุ้ย นี่ โอ้โห ข้างหน้ายังไหวอะ ใกล้ๆนะ อย่างแม่นอะ อุ้ย นี่ หัวดูหัว เหมือนหัวแคนอะไรประมาณเนี้ย แบบว่าเก็บเยอะอะไรไง โอ้ย หล่นเพียบเลยเหรียญ เก็บก่อนนะน้องๆ ไปข้างหน้า ข้างหน้า อุ้ย มีคนทิ้งระเบิด วิ่งมาอย่างนี้ก็โดนดิ เก็บเลยหัวแคน โอ้ย นี่ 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 มันไม่ตายวะ ไอ้พวกกัน โอ้โห เฮ้ย ผมก็ยิงไปดิ โอ้โห นี่หัวแคนอีกแล้ว ตัวนี้เก็บเยอะนะ มีอีกไหมอ่ะ ต้องการนะ มีอีกไหมครับ อุ้ย ข้างหน้า ระเบิดไปก่อน โอ้ย เดี๋ยวผมไม่ใกล้เนี่ย ออกมา ออกมาดิ ออกมาดิ นี่ ออกมาแล้ว ยิงไม่โดน มาซิกแซก โอ้โห โดนตัวหลังเก็บนะน้องๆ มา ไอตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้ใช่ไหม หล่นเกินเลย เหรียญ เก็บก่อน เราจะได้เป็นหัวแคนบ้าง เฮ้ย เฮ้ย ปืน เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลัง โอ้โห ไม่ทันตั้งตัว มันเกิดตรงนี้นะ อุ้ย มีหมาวิ่ง อุ้ย สองตัว อุ้ย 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 หมา หมา หมายิง โอ้โห ยิงไม่ทัน โอเค อุ้ย นี่ไง โอ้โห ไม่ทันฟันเลย หมากัดก่อน โอเค เกิด เราเรียกหมาบ้าง เอาคืนนะ แค่นี้ต้องชำระ ไหน เดี๋ยวเราอ้อมข้างหลัง ไปตรงที่เกิดเลย มีวะครับ มีวะครับ โดนคาตานะดีครับ โดนคาตานะ ระเบิดไปก่อน ดักหน้าดักหลังเลย นี่ สไลด์ โอ้โหลูกกระสุนหมด ยิงหวยครับผม โอ้ยข้างหน้า ทันไหมโอ้ย เพื่อนก็โดนเก็บ ไอ้เราก็ต้องหนีก่อนนะครับผม เพื่อตั้งหลักไม่ได้หนีนะ ต้องเรียกว่าตั้งหลัก นี่โหระยะไกลๆยังโดนนะ ไม่ต้องเล็งอะไรมากมายครับ ติดกล้องเนี่ย ยิงง่ายสุดแล้ว ยิงง่ายด้วย ไอ้ตัวนี้อยู่ไหน ตัวนี้เนี่ย ดื้อนักเหรอ ดื้อนักเหรอ เก็บเหรียญก่อนครับผม เอ้ยเอ้ยมันซิกแซก โอ้โห โอ้โห โดนหมัด ตายเลย ไปต่อ โอ้ย ปืนนี่ทำงานดีมากเลยนะ โอ้โห ยิงไม่ทัน ไปไหนแล้ว นี่ ไปไหน ไปไหนนี่ โอ้ย ติดกล้องนี่ยิงดีมากเลยนะ ขอบอกเลย โอเค โทรศัพท์หาเพื่อนก่อน นี่หมานี่ก็วิ่งเยอะเกินนะ โอ้ย เพื่อนยิงตายมาแล้ว โอ้ย มันวิ่งมาต่อย โอ้ย วิ่งมาต่อยเหรอ โอ้ย จะสู้ปืนเหรอ คิดผิดเปล่า อุ้ย หัวเต็มเลย อุ้ย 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 โดน โดน หมาทำงานดิครับ นี่เก็บ2เก็บ3เลยเป็นไง ระเบิดไปก่อน ระเบิดซ้ายระเบิดขวาเลย อุ้ย โดนด้วย โอ้ยังแม่น ยิงหัวอีกแล้ว อุ้ย โดนสวนนะ <laughs> โดนสวนซะกัน โอเค ไป เจอหัวแล้ว อยู่เยอะ อยู่เยอะ อุ้ย นี่หัว อุ้ย หลบ หลบ หลบบอ หลบบอ อุ้ย หัวนี่ หัว โอ้ย นี่ก็ยิงทันเนี่ย ไป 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 ไปต่อ วิ่ง อุ้ย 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 หลบก่อน หลบก่อน จุก จุก อุ้ย นี่วิ่ง วิ่งเร็ว วิ่งกันเยอะใช่ปะ โอ้ย เนี่ยตัวแสบเลยตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวแสบเลย เอาจบแล้ว แพ้ครับ 49 อีกตัวหนึ่ง นี่ไงตัวแสบ แสบเลยตัวเนี้ย โอ้ย โอ้ ได้ MVP แต่แพ้